สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนัดอยู่พื้นที่ของอาจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะทริปในวันนี้นะคะเราจะเข้าไปที่เหวอีอ่ำค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เป็นทริปสำรวจน้ำตกเหวอีอ่ำ ซึ่งนัดก็ได้มีโอกาสเข้าไปสำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชุมชนนะคะ ซึ่งตอนแรกที่เที่ยวที่เนี่ยเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการให้เที่ยว แต่สุดท้ายหลังจากการสำรวจแล้วความปลอดภัยอาจจะยังไม่ดีมากพอณตอนนี้เขาเลยปิดไว้ก่อนค่ะ นัดเสียดายมากๆเลย วันนี้ก็เลยจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศก่อนค่ะ
หอบ <laughs> ซึ่งวันนี้นัดก็เลือกที่จะเดินแบบ onedaytrip นะคะ ดูจากระยะทางแล้วไปกับประมาณไม่เกิน สิบ กิโลค่ะ เราจะ slow life เก็บเห็ดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตามนั้นมาค่ะ เราไปดูกันว่าปลายทางนั้นจะสวยขนาดไหนค่ะ
การเดินทางมาที่นี่นั้นง่ายแสนง่ายนะคะ นัดขับรถมาจากกรุงเทพใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ทางเดินนั้นจะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นทางที่เดินราบแล้วก็ขึ้นเนินนิดนึงค่ะ ระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ส่วนทางเดินในช่วงหลังจะเป็นทางราบ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ถึงจะเป็นเส้นทางขึ้นเนินแต่ว่าก็เดินไม่ยากนะคะ เนื่องจากว่าทางนั้นถูกเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เป็นทางถนนบางจุดเป็นทางปูนด้วยซ้ำไปนะคะ โอกาสในการเดินหลงทางนั้นบอกได้เลยค่ะว่าไม่มีถ้าไม่ออกนอกเส้นทางค่ะ เดินตามทางไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากกว่าค่ะ สำหรับถ้าเกิดว่าใครเดินแล้วอ้อปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำห้องท่าไม่มีนะคะ ต้องเข้าป่าอย่างเดียว อย่าเข้าไปลึกนะคะ บอกเพื่อนบอกฝูงไว้บ้างค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆของเส้นทางนี้สำหรับคนที่ชอบสำรวจเห็ดนะคะ ด้วยความที่เป็นหน้าฝนเห็ดแปลกๆเยอะมากเลยล่ะค่ะ
หนึ่งจุดห้า กิโล
ตัวบุ้งลักษณะนี้เยอะมากเลยนะคะ เกาะทั้งตามต้นไม้ตามหินแล้วก็เจอที่น้ำตกด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เราเหลือระยะทางอีกแค่ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นะคะ เราจะถึงที่น้ำตกค่ะ ทางไม่ยากนะคะ แต่ว่าร้อนมาก ค่อนข้างค่อนข้างมากเลยค่ะ มันอบอ้าวแล้วก็ยุงเยอะนะคะ อันนี้เป็นทางนะคะ จริงๆแล้วคือรถขึ้นได้นะคะ แต่ว่าห้ามรถขึ้นค่ะ ประมาณนั้นเป็นทางที่กว้างมากนะคะ คือทางถนนเลยอะ สามจุดห้า กิโลแรกมีความชันนะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลสุดท้ายเป็นทางลาบ ดูจากเวลาแล้วเราน่าจะถึง เอ่อ ที่น้ำตก ประมาณ เราออกมากี่โมงวะ สิบใช่ปะ สิบเอ็ด ก่อนเที่ยงอะค่ะ ตอนนี้นะคะ เดินมาแล้ว หนึ่งชั่วโมง สามสิบห้า นาทีค่ะ กับ สี่ กิโลครึ่งนะคะ น่าจะเหลืออีกแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ เราก็จะถึงจุดหมายค่ะ คนกลัวหนอนระวังนะคะ เดินดีๆนะคะ เดินบางทีเนี่ยมันก็จะมีหนอนนะคะ ที่แบบว่าห้อยลงมา <laughs> คือถ้าเราเดินมองไม่ทันดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดินชนนะ ก็จะ อาจจะขึ้นหัวเรานะ หนึ่ง แล้วก็ตามต้นไม้ค่ะ มีบุ้งนะคะ บางต้นนี่คือมีหลายตัวเลยนะคะ เป็นครอบครัวเลยก็มีค่ะ ประมาณนั้น ลักษณะเส้นทางเป็นแบบนี้นะคะ อุ้ย ขึ้นข้างบนเดี๋ยว ไม่อยากรองเท้าเปื้อนมาก ประมาณนี้
บริเวณนี้คือจุดกางเตนท์ค่ะ กรณีที่ใครมาพักค้างแรมค่ะ เราใช้เวลาเดิน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีก็มาถึงน้ำตกค่ะ บริเวณนี้จะเป็นหัวน้ำตกให้แช่น้ำได้นะคะ แต่เดี๋ยวเราต้องปีนลงไปด้านล่างค่ะ น้ำตกเหวอีอ่ำมีต้นน้ำมาจากคลองช้างคลาน มีความสูงประมาณ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ จุดที่ถ่ายรูปสวยคือด้านล่างนะคะ เราต้องปีนลงไปค่ะ ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เท่าที่นัดได้ยินมาในอนาคตอาจจะมีการทำบันไดให้ไต่ลงไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ช่วงที่สวยที่สุดของน้ำตกเหวอีอ่ำคือฤดูฝนนะคะ ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงตุลาคมค่ะ
ตอนนี้นะคะละอองน้ำอ่ะปลิวเข้าหน้านั้นนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะแต่วันนี้เป็นความโชคดีเนาะที่ฝนน่าจะตกไปแล้วค่ะทำให้น้ำวันนี้สวยมากๆนะคะ ปกติมาน้ำตกเมื่อไหร่เนี่ยนักมักจะมาน้ำพาน้ำป่ามาด้วยนะ แต่ว่ารอบนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ ด้านหลังสวยมากๆเลยนะคะ onedaytrip ของน้ำตกผาอีอ่ำนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวน่าจะเดินออกแล้วนะคะ ตอนขาขาออกเนี่ยปกติก็พวกเราจะชอบใช้ความเร็วใช่ไหม แต่ว่าทริปนี้อาจจะไม่ได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าขามาเนี่ยนัทยังไม่ได้เก็บเห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพยายามดูเห็ดค่ะ แต่ว่าเป็นความโชคร้ายเพราะว่ากล้องนัทแบตหมดนะคะเหลือแต่มือถือเครื่องเดียว น่าจะพอเก็บได้พอประมาณ โอเคนะ ไปงั้นตามออกมาเลยค่ะ ใครที่ไม่เคยเห็นเอ่อเห็ดรังนกนะคะ จะบอกว่าที่นี้นะคะ มีเห็ดรังนกเยอะมากๆ เห็นทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ อันจะเล็กมากเนาะเดี๋ยวนัทจะขยายในรูปให้ดูนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบ อันนี้เป็นรุ่นขอบเรียบเนาะเขาจะมีแบบขอบจีบกับขอบเรียบค่ะ เห็ดรังนกชุดนี้เป็นเห็ดขอบเรียบนะคะ แล้วด้านในจะมีเหมือนไข่ด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่าเนี่ยหน้าตาเขาจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวนัทจะขยายรูปให้ดูนะคะ อันนี้คือชันโรงนะคะ เป็นผึ้งชนิดที่เล็กที่สุดค่ะ รังชันโรงที่นี่สวยมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองด้วยเห็นไหมตอนนี้ยังคงเดินออกมาแบบไม่รีบนะคะ ตอนนี้นัดเดินได้เกือบเกือบสองกิโลแล้วล่ะค่ะ นัดยังคงรอเก็บเห็ดข้างทางนะคะ ด้วยอาวุธที่ไม่พร้อมมือสักเท่าไหร่ค่ะ ไป ไปต่อ ตอนนี้นะคะนัดเดินมาแล้วเอ่อสามกิโลค่ะ น่าจะประมาณไม่เกินสองกิโลนะคะ เราจะถึงทางออกค่ะ ก็เดี๋ยวนัดสรุปสำคัญสำคัญเนาะของทริปนี้ให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สามารถมาเที่ยวแบบ onedaytrip ได้นะคะ ทางเดินนั้นไม่ยากค่ะ ออกแนวง่ายด้วยซ้ำนะคะ และเป็นที่ที่เที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย ไม่เอาทุกวัยไม่ได้สิเอาทุกวัยที่แข็งแรงแล้วก็มีการออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนั้น เอาเป็นว่ามือใหม่อ่ะ เที่ยวได้ไหม เที่ยวได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ยุงเยอะมากค่ะ แล้วก็ดุนะคะ ดุในขณะที่ว่ายากันยุงเนี่ยเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ยุงกัดทะลุเสื้อผ้านะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือการแต่งกายขอเป็นชุดที่มิดชิดมากๆนะคะ เอ่อ นั้นไม่รู้ว่าจริงไหมแต่นัทสังเกตหลายทีแล้วว่าการใส่สีดำเนี่ยทำให้ยุงรุมนะคะ ทำให้ยุงรุมค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ แนะนำว่าก็หลีกเลี่ยงสีดำก็ได้ อันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหมนะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นคนน้องที่ใส่สีดำอะยุงคือแบบอย่างนี้เลย อย่างนี้รอบเลยอะค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ก็คือ trekking pole จำเป็นไหม ทางชันแต่เดินง่ายนะ จริงๆเราไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงที่เราปีนน้ำตกอะเราก็ต้องทิ้ง trekking pole อยู่ดีนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ตอนช่วงที่ปีนลงน้ำตกแล้วกันค่ะ ช่วงที่ปีนลงน้ำตกก็ถือว่าต้องใช้แรงแขนแรงขา แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงอยู่นะ เพราะว่าตรงนั้นมีจุดที่ ถ้าลื่นลงไปก็น่าจะเจ็บอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังนะคะ ตอนนี้คันจังเลยอะยุงเห็นไหม นี่คือพ่นซอฟเฟลตลอดเวลานะ แต่ว่าเอาไม่อยู่นะ เพราะว่ามันกัดทะลุเสื้อผ้านะคะ ใกล้ถึงทางออกแล้วแหละ แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะ อ๋อ อย่าลืมค่ะ เตรียมน้ำมาหนึ่งขวดเนาะสำหรับคนที่ onedaytrip นะคะ น้ำขวดเดียวเพียงพอค่ะ แล้วก็ติดอาหารกลางวันมาด้วย หรือว่าขนมขบเคี้ยวก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วใช้เวลาไม่นาน เดินปกตินัดว่าน่าจะเข้าสองชั่วโมงนะคะ แบบที่แบบที่รีบๆที่ที่ไม่รีบเลยนะ สองชั่วโมงแบบค่อยๆเดินไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขาออกอ่ะ มันจะเป็นทางลงเนินเนาะ ฉะนั้นเนี่ยขาออกจะไวกว่านั้นนะคะ ขาออกนัดตีให้ประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะถึงที่หมายค่ะ อืม มีอะไรอีกนะ อ่ะ คิดออกอีกอย่างละ ที่นี่ไม่มีทากนะคะ อุ้ยตายละเห็นไหม นี่ขนาดใส่ถุงมือหนามากอ่ะ มันยังเกาะเลยอ่ะ ยุงอ่ะ คือที่นี่ไม่มีทากนะคะ ก็เดินได้สบายใจค่ะ แม้ว่า เอ่อ จะเป็นหน้าฝนก็ตามนะคะ สำหรับสายที่ชอบเก็บรูปเห็ดนะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ก็สำหรับเส้นทางนี้เห็ดเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งเห็ดที่กินได้แล้วก็เห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่กินสักชนิดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปโรงพยาบาลไม่ทันค่ะ อืม ประมาณนี้ เอ่อ น้ำตกสวยมาก ไม่ติดเลยค่ะ น้ำตกนี้ให้เต็มนะคะ ในความสวยที่เห็นเนี่ยก็คือ เออ โอเค คุ้มค่ากับการเข้ามานะคะ อืม น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง โอเค เดี๋ยวรีบเดินดีกว่านะคะ น่าจะเหลืออีกแค่กิโลนิดๆเท่านั้นเองก็จะถึงทางออกค่ะ ถ้าไม่มีรถมารับที่ทางออกนะจะเดินจากจุดทางออกอะกลับไปที่รถที่นัดจอดอยู่เองนะคะ เพราะว่าระยะทางมันไกลไม่ไม่ไกลมากค่ะ ขับขับรถคือสามนาทีอะอืม โอเคไป ตอนนี้นะคะ เดินไปแล้วประมาณสี่กิโลนิดๆแล้วได้ยินเสียงถนนแล้วอะเหมือนรถผ่านไปผ่านมาแล้วล่ะค่ะ แล้วน่าจะใกล้ทางออกเต็มที่แล้วนะจ๊ะ อ๋อ ลืมบอกอย่างหนึ่งค่ะ เส้นทางเนี้ยนัดว่าเกือบตลอดเส้นทางอะนะคะ มีคลื่นแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์นะคะ เพราะว่านัดเดินออกมาได้ประมาณสักจากจากเอ่อปลายทางเนาะออกมาได้แค่โลเดียวนัดก็แชทโทรศัพท์คือเมาส์มอย <laughs> ก็ตลอดทางเลยอะค่ะ อืม ประมาณนั้น โอเค เอาเป็นว่า พอแล้วดีกว่าค่ะ ขออนุญาตจบทริปของน้ำตกเหวอีอ่ำแบบ one day trip เท่านี้ละกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งค่ะ เมื่อ เมื่อทริปต่อไป บ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะ นี่คือทางออกค่ะ จริงๆแล้วมันแค่ สี่จุดห้า กิโลเองนะคะ จากการจับระยะทางไปกลับก็ เก้า กิโลค่ะ ขากลับแบบไม่รีบมากนะคะ แล้วก็นัดแวะถ่ายเห็ดไปอ่ะ มันก็ใช้เวลา อุ้ย <laughs> กระเป๋า มันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้ค่ะ นี่ จริงๆ ถ้าทำทำเวลาดีๆ ก็ชั่วโมงเดียวเอาอยู่นะคะ เรียบร้อย บ๊ายบายทุกคน